สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมจานะครับ
ครับผมเฟิร์สนะครับ
แล้วช่วงนี้สองคนนี้มีผลงานอะไรบ้างอัปเดตให้แฟนๆฟังหน่อยค่ะ
ช่วงนี้นะครับ
ก็มี Close friend เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ที่ผมกับจาแสดงด้วยกันฮะ
ใช่ครับก็จะมี character เรื่องที่แบบอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้าง unique หน่อยนึง
อ่าใช่
แต่ว่าน่าติดตามแน่นอนเพราะมันมีความน่ารักมันมีความที่แบบว่า อย่างที่บอกมีความ unique ครับมันทำให้แบบน่าติดตามอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่ใช่ครับ
ครับ
ได้ยินเสียงแว่วกระซิบมาว่าเฟิร์สเนี่ยจะได้เล่นอะไรที่แบบ เราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยใน Close Friend
ใช่ใช่ครับใช่ก็เหมือนกับว่าแต่จริงๆยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าบอกได้นิดนึงว่าแบบ
อ่า
มันแปลกมากแบบผมไม่เคยเจอบทแบบนี้มาก่อนครับมันอาจจะไม่ได้แปลกขนาดนั้นแต่ว่าสำหรับเราเราแบบ มันแปลก
อ่า ใช่
แล้วก็แบบค่อนข้างต้องแบบทำการบ้านนิดนึงครับผมก็แต่ตอนไปถ่ายก็
ใช่
โอเคเนาะแล้วคิดว่าตอนที่ดูหน้ามองมันก็น่ารักดีครับมันก็แปลกๆแต่ว่าน่ารักดีครับ
อืม ใช่ อยากให้ทุกคนรอติดตามผมว่า character เข้ากับเฟิร์สแน่ๆกลัวจะ
อ่า
spoil เมื่อกี้เกือบหลุด spoil แต่เข้ากับเฟิร์สแน่ๆครับ
<laughs> เกือบแล้วนะเกือบ
อันนี้ก็ spoil แล้วเราว่า
spoil นิดนึงแหละ
อ่
ฮะ
แปลว่าแฟนๆก็ลองเดาเอาว่าเป็นยังไงจาก
า
character ของเฟิร์ส
ใช่ครับ
ครับ
แล้วผลงานก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจบไปเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับจากแฟน
ของ TharnType เหรอฮะ
ๆใช่
ใช่ไหมฮะ TharnType ซีซั่น2เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็โอเคนะครับผมว่าค่อนข้างดี ก็จริงๆรู้สึก ดีใจที่แบบว่าแบบมีผลตอบรับแบบที่แบบมี feedback ออกมาที่แบบเฮ้ย เฟียสเกลียดเฟียสจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแทนที่เราจะรู้สึกแบบเฮ้ยตกใจแบบเฮ้ยมันไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกแบบรู้สึกดีเพราะแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันเฮ้ยมันน่าจะ
เนี่ยใช่ อืม
success ประมาณนึงเนาะพอรู้สึก่ว่าแบบ
ใช
เราต้องไอตัวเฟียสอะมันต้องโดนด่าอยู่แล้วแหละ
ใช่
แล้วพอมีคนด่าแล้วก็ภูมิใจ
อืม
<laughs> ใช่ครับใช่
ผมนี่ขายบัตรทุบหลังได้เยอะมากเลยครับอยากมาทุบกันใหญ่เลย
<laughs> ครับผม
จ้าจ้าล่ะคะ
ผมนะครับก็ feedback ดีครับผมแบบมีคนรู้จักมากขึ้นเวลาไปกินข้าวอะไรเงี้ยแบบบางทีก็ตกใจเขามาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง TharnType ครับทำให้เราแบบเออได้พัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้ขึ้นมาด้วยครับ
แล้วทำงานคู่กันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็อันนี้ ตั้งเอานับตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะมันเหมือนมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแบบแรกๆอาจจะต้องแบบปรับตัวแบบค่อนข้างเยอะเพราะเราแบบไม่เคยเล่นซีรีส์วายมาก่อนแล้วแบบ
อืม ใช่
เราต้องมาเล่นคู่กันแล้วแบบพอรู้ว่าต้องคู่กันเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนที่เรายังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอ่ะจะต้องมาเล่น แบบ
อืม
ค่อนข้างจะ สนิทกันเลยต้องเรียกว่าสนิทเลยดีกว่าเนาะมันก็เลยเหมือนค่อนข้างต้องปรับตัวเยอะต้องมีการแบบ
ใช่ ใช่
เวิร์กช็อปชวนกันไปกินข้าวทำนู่นทำนี่ทำแบบ activity เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการคุยกันมันก็
ใช่ ใช่ ใช่
เรียกว่าปรับตัวเยอะแล้วแต่ว่าพอมันเริ่มแบบ smooth ขึ้นเงี้ยแสดงมันก็ไม่มีปัญหาละมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอมาถึงตรง Close friend อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าแบบเราสองคนแบบไม่ต้องปรับตัวละ มันเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าแบบอีกคนหนึ่งชอบอะไรไม่ชอบอะไรจะแสดงแบบไหนหรือว่าแบบเป็นรูปแบบ แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามัน ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างลงตัวเนาะ
อืมผมว่า
ใช่ครับ
เราสองคนคิดว่า
อืม
เข้าหากันได้ไวไหม
ตอนเนี้ยเหรอ <laughs> ไม่ถึงอะไร
ตั้งแต่ตอนแรกอะ
ตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แต่พอหลังๆมันก็โอเคมันโอเคแล้วอืมใช่ครับ
อ๋อ อืม ใช่
เอ๊ะหรือจะเล่นอะไรจะเล่นอะไรอะงงขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> อ่าครับ
โอเค
อ่ะแล้วมีเขินกันบ้างไหม
เคยแล้วครับ
เขิน เขิน เขิน
มีครับก็มีครับมีก็มีเขินเขินกันบ้างครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
เขินไหม นะฮะ อืมเสียงหล่อ
แล้วทำยังไงถึงหายเขินอ่ะ
ก็
ก็ทำไปจนกว่าจะหายเขิน
ใช่มันก็ต้องทำวนไปเรื่อยๆครับแบบว่าสมมติว่าตอนถ่ายใช่ไหมครับเขาก็เหมือนจะว่าแบบ ถ้าไม่ผ่านก็เอาใหม่เรื่อยๆเอาใหม่เรื่อยๆก็ยังแบบ
<laughs> อืม
cut เอาใหม่ cut action เอาใหม่อะไรอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆจนแบบ
อืม
มันก็เริ่มไม่เขินแล้วในซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปซีนใหม่มันก็ยังมีเขินอยู่นะฮะแบบเพราะว่าแบบ หลายซีนมันก็ค่อนข้างจะ
ใช
เขินอ่ยู่มันก็ค่อนข้างจะเขินอยู่ครับ
อืม
ที่ไหนฮะ
แอบ แอบแว่วๆว่านอกจากที่โปรเจกต์ Close Friend ก็จะมีโปรเจกต์อื่นอีกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็เร็วๆนี้กำลังมีซีรีส์ร่วมกันนะฮะกำลังถ่ายทำด้วยกันอยู่ตอนนี้เลย
ใช่
ครับ
อืม
ครับผม
เราทำงานคู่กันมาสักพักแล้วเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์
<laughs> ก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังแบบเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็แบบว่าแต่ว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่มันดีขึ้นคือแบบเราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นด้วยแบบด้วยบทด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ใกล้กันมากขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะมันเหมือนกับว่ามันส่งให้เราแบบสนิทกัน
ครับ ใช่ ใช่
มากๆขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
แล้วเหมือนแบบเราทำงานเนี่ยเราได้เจอกันทุกวันมันก็เหมือนแบบว่าเราได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยมันก็
อืม ใช่ แบบ
เป็นอะไรที่โอเคก็
อืม มันเหมือนใช้ชีวิตด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่
ใช่แบบอยู่กันทั้ง
อ่า
ครับ
วันอะไรเงี้ยครับ
อยากให้ทั้งสองฝากผลงานที่จะถึงเร็วๆนี้หน่อยค่ะแล้วก็ช่องทางการติดตามค่ะ
ครับก็เร็วๆนี้นะครับเรากำลังมีโปรเจกต์ Close Friend โคตรแฟนนะครับ
ครับผมทางช่อง Viu Thailand ครับผม
ครับ
ก็อยากให้ฝากติดตามกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่ character ที่แบบ
ใช่ครับ
unique unique ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับทาง IG อะไร
จาจาครับ JJA แล้วก็ JA 4ตัวครับ
ครับผมโหยากเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างนิดนึง
ครับของผมครับ first_fh ครับ first_fh ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ